อ่าตอนนี้เรามีจับฉลากนะคะ ท่านผู้โชคดีนะคะ อ่า ขอสองรางวัลแรกก่อนลูก สองรางวัลแรกก่อนลูก อ่ะ เชิญครูกองด้วยได้ไหมคะ ขอขอครูกองมีส่วนร่วมกับเรานิดนึง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่วยกันทำงานจนจบหน่อย สี่รางวัลลูกสี่รางวัล อ๋อ เรามีงานอีกหนึ่งงานเนอะ ถึงจะไม่ใช่งาน BN แต่เป็นงานของคนรัก BN เหมือนกัน สุดสนะ คนซื่อมือชง รู้จักไหมคะ อ่า เราฝากฝากด้วยนะคะ ครูกองคอนของครูกองนะคะ
ให้ผู้กองโฆษณาก่อนนะครับตอนนี้
กัดฟันทำไม อ๋อ เอาทำรีเทนเนอร์อันเก่าหาย ประจำ อ่ะโอเคลูก อ่าเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งนะครับ ดูนะ ไม่เคยร้องลูกทุ่งเลย และเป็นการร้องเพลงลูกทุ่งครั้งแรกในชีวิตกับวง บี เอฟ โอ เป็นวงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ จากที่ศูนย์วัฒนธรรมครับผม ได้ร้องกับคุณแม่ของศรีวรนุชนะครับ ได้ร้องกับเก่ง The Voice นะครับ ได้ร้องกับ คุณอรวีสัจจานนท์นะครับ กับไม้พิรมพรครับ และอีนี่คือใคร <laughs> ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเขาจะเชิญไปทำไม เป็นก้องคนซื่อนะคะ มือชงของ บี เอ็ม นั่นเองนะ เรียนเชิญพอดีวันนั้นเนี่ยวันที่ยี่สิบน้องไบรท์มีไปพัทยา ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ไปมาเจอกันได้ที่ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ มาให้กำลังใจกัน รบกวนด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ คอนไบรท์ คอนไบรท์มาที่ไหนลูก รู้อะไรบ้างไหมในชีวิตเนี้ย
อ๋อ โอเคครับผม มีคอนไบค์ซันนี่นะครับผม ทุกผมเชื่อว่าทุกคนยังค้างคาใน Week Battle อยู่นะครับ กรรมการพูดไม่ตรงใจผมเลย ต้องให้ทุกคนมาตัดสินกันเองนะครับผมวันที่ สิบแปด สิงหานะฮะ นะโอเคไหมไบค์ซันนะครับผมรับรองมันแน่นอน การันตี confirm เลยฮะขอบคุณครับ
ตอนนี้จับรางวัลครบห้ารางวัลแล้วนะที่จริงเรามีสี่ สี่รางวัลแรกจะเป็นหมวกนะคะ หมวกของ BN นะคะมอบให้กับคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลเป็นแบนเนอร์นะคะอ่ะสี่ท่านแรกที่จะได้หมวกมีใครบ้างคะ
เอาละครับ รางวัลแรกนะครับเป็นหมวก หมวกนะครับผม หมวกใบแรกนะครับ ตกเป็นของคนนี้เลยฮะ คุณ สุพรรษาลุนกุลเตะ อากุลละลุนกุลละที่เล่นเล็กครับผมอ่า เอคุณเล็กพี่เล็กนะครับ พี่เล็กเอาหมวกไปเลย ถือถือหน่อยแป๊บนึงโอเค นี่ลายเซ็นนี่นะครับ สดสดร้อนร้อนๆเลย จับปุ๊บแสบมือ
อ่าเนทมีลายเซ็นใหม่แล้วนะคะทุกคนบอกแค่นี้แหละค่ะ
นั่งเขียนอยู่เมื่อวานครับผมเห็นอยู่ เขียน เขียนในคาบเรียนด้วย โอเค เอาครับเก็บเป็นที่ระลึกครับ อยู่ตรงกลางเลยครับ โอเค ขอบคุณครับอืม <laughs> เอาไปพี่ครับพี่ครับพี่เล็กครับ กระดาษให้นะครับ อ่าโอเคเอาเนสต่อเลย
ค่ะและผู้โชคดี คนต่อไปนะคะที่จะได้หมวกก็คือ คุณศรีรุ้งสุวรรณสุขสันติหรือ พี่โอชินค่ะ ไหนนี่ไงมาแล้ว เดินลัดเลาะมาเลยค่ะ
อ่ะ ครูก้องนี่รางวัลอะไรฮะ อ๋อครูก้องรางวัลใหญ่เก็บไว้นะครับ ของใหญ่ๆต้องมอบให้ครูกอง เออโอเคหมวกใบที่สามนะครับ จะไปสวมอยู่บนหัวใคร คนนี้เลยฮะ คุณ
สะกดดี
ประภาพรพระสูงเนิน หรือว่าคุณปุ๊กนะครับ
ๆตอนบอกคุณประภาพร ถ้ามีสองประภาพรนางจะรีบนั่งทันที แต่นางรู้ว่ามีประภาพรเดียวเรียนเชิญครับเรียนเชิญ เป็นสดๆนะ